สวัสดีค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะคะ ค่ะ วันเอ๋ยวันนี้ เป็นวันที่สำคัญกว่าวันไหน วันพรุ่งนี้มะรืนนี้ดีอย่างไร ก็คงไม่สำคัญเท่าวันนี้ เพราะวันนี้นะคะเป็นวันที่ทุกท่านได้เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาศักยภาพการเป็นพิธีกรมืออาชีพนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะทุกท่านถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นสิ่งที่โชคดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าการเป็นพิธีกรมืออาชีพนั้น ไม่ใช่ใครก็เป็นได้ใช่ไหมคะ จริงไหมคะ เออนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ก่อนที่ดิฉันจะนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการเปิดโครงการ ดิฉันขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ค่ะดิฉัน นางทวิติยาจันพริม ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านมาบบัว อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา ค่ะ ซึ่งได้รับมอบหมายจากมูลนิธิครูดีศรีสงขลา ให้มาเป็นพิธีกรดำเนินรายการโครงการอบรมในวันนี้ค่ะ ค่ะ และดิฉันใคร่ขอแจ้งกำหนดการอบรมให้ทุกท่านได้รับทราบเบื้องต้นก่อนนะคะ ค่ะตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกานะคะ ก็จะเป็นการลงทะเบียนของผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะคะ ลงชื่อเป็นการลงชื่อและการชำระเงินค่าลงทะเบียนชำระเงินเท่าไหร่คะ 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาทนี้ถือเป็นสิ่งที่เราลงทุนแล้วคุ้มค่ามากๆเลยนะคะสำหรับโครงการนี้นะคะที่ทางมูลนิธิ ครูดีศรีสงขลาได้จัดขึ้นให้กับพวกเรานะคะ ค่ะและในเวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกานะคะก็จะเป็น พิธีเปิดโครงการของเรานะคะ ซึ่งในวันนี้เราได้รับเกียรติจาก ท่านผู้อำนวยการดรประสิทธิ์หนูกุ้งนะคะผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1นะคะ และท่านยังเป็นประธานมูลนิธิครูดีศรีสงขลาอีกด้วยนะคะซึ่งเป็น มูลนิธินะคะที่ส่งเสริมและสนับสนุนในการพัฒนาครูของ ในจังหวัดสงขลาของเรานะคะในสังกัด การศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ค่ะและ ใน ลำดับต่อไปนะคะเมื่อท่านประธานมาถึงในพิธีนะคะ ก็จะเป็นพิธีเปิดโดยท่านประธานจะจุด เทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยนะคะ และรับฟังคำกล่าวรายงาน ให้โอวาทและกล่าวเปิดการอบรมในครั้งนี้ค่ะ และหลังจากนั้นค่ะท่านประธานจะบรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่อง การเป็นพิธีกรมืออาชีพในสถานศึกษา หน่วยงานราชการ และองค์กรเอกชนนะคะ ค่ะและในเวลา 10 นาฬิกาจะเป็นการบรรยายหัวข้อเรื่อง การสร้างแรงจูงใจในการพัฒนาศักยภาพสำหรับการเป็นพิธีกรมืออาชีพ จากท่านวิทยากร ท่านผู้อำนวยการดร.โสภณชูช่วย ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านสะพานไม้แก่นค่ะ ค่ะและในเวลา 11 นาฬิกาเป็นการบรรยายหัวข้อเรื่อง การพัฒนาบุคลิกภาพการเป็นพิธีกร จากท่านวิทยากร ท่านผู้อำนวยการพฤษยาเสนาบุญยกร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมาบบัวค่ะ ค่ะและเวลา 12 นาฬิกานะคะ ก็จะเป็นการพักรับประทานอาหารกลางวันของทุกท่านนะคะ ค่ะและหลังจากนั้นค่ะในเวลา 13 นาฬิกาจะเป็นการบรรยายในอีก 3 หัวข้อนะคะ โดยการบรรยายในภาคบ่ายก็จะเสร็จสิ้นในเวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ ค่ะ บัดนี้ท่านประธานได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีแล้วนะคะ ขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิด โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาศักยภาพการเป็นพิธีกรมืออาชีพค่ะ ขอเรียนเชิญท่านประธาน ท่านผู้อำนวยการ ดร.ประสิทธิ์หนูกุ้ง ประธานมูลนิธิครูดีศรีสงขลา ได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย และรับฟังคำกล่าวรายงาน กล่าวเปิดโครงการ และบรรยายพิเศษเป็นลำดับถัดไป ขอเรียนเชิญค่ะ และขอเรียนเชิญ เหรัญญิก มูลนิธิครูดีศรีสงขลา ผู้อำนวยการดร.โสภณชูช่วย กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธี ขอเรียนเชิญค่ะ